ครับหลวงปู่ครับ ปุจฉา
วิสัชนา
สังคมในปัจจุบันวัยรุ่นกับความรักเป็นของคู่กัน การจะดูว่าคนไหนคือคู่แท้ของเราตาม แบบพุทธศาสนา เราจะมีวิธีดูอย่างไรครับหลวงปู่ครับ
อืมมันไม่ได้เป็นสังคมยุคปัจจุบันนะสมัยก่อน อดีตก็มันก็เป็น เมื่อก่อนนี้มันก็เป็นวัยรุ่นกับความรักเนี่ย เอ่อ เมื่อ ย้อนหลังไปห้าหกสิบปีร้อยปีมันก็มีอารมณ์แบบนี้มีอาการแบบนี้มนุษย์ทุกยุคมันมีอาการเหมือนกันก็คือ รักโลภโกรธหลงกินกามเกียรติโกรธแสวงหาของที่โปรดนั่นเป็นสมบัติของมนุษย์ที่มนุษย์คิดว่ามันเป็นวิธีสร้างความสุขแล้วมนุษย์เชื่ออย่างนั้นเนี่ยมนุษย์ก็เลยคบค้าสมาคมกับมันอย่างยาวนาน
ครับ
จนกลายเป็นความคุ้นชินแม้ทั้งที่เวลาที่คบกับมันแต่ละครั้งนี่ เจอกับมันแต่ละหนแต่ละเที่ยวนี่กว่าจะได้มันมานี่ต้องแลกไปด้วยอะไรต่ออะไรสารพัดอย่างทั้งสุขภาพทั้งเวลาทั้ง เงินทองทั้ง อารมณ์ความรู้สึกนึกคิด
ครับ
แล้วสิ่งที่ได้มามันไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไปแต่มนุษย์ก็พร้อมและยินดีเพราะเชื่อว่านี่คือวิธีแก้ทุกข์ วิธีทำให้ทุกข์มันน้อยลงมนุษย์เชื่อมาอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้น
ครับ
ความรักไม่ใช่เป็นเรื่องของวัยรุ่นยุคปัจจุบันแต่มันมีมาอย่างเก่าก่อนเนิ่นนาน สองพัน กว่าปีก็มีแบบนี้
ครับหลวงปู่
ไม่ได้มีก็ดูตัวอย่างนางสิริมาขนาดพระใหม่บวชเป็นพระแล้วเจอรูปนางสิริมาไปบิณฑบาตขณะที่นางป่วยซมซ่อต้องให้คนพยุงตัวเองมาตักบาตรแล้ว แต่รูปของนางสวยมากพระใหม่เห็นเขาหลงรัก
อืม
บวชมาเพิ่งพรรษาเดียวหลงรักโอ้ย ข้าวที่นางสิริมาใส่มานี่ไม่กินมานั่งเฝ้ามองโอ้หน้าเห็นข้าวเป็นเม็ดหน้าเป็นใบหน้านางสิริมา เจ็ดวันผ่านไปนางสิริมาตาย พระใหม่ก็ผอมหัวโตนั่งมองแต่ข้าวนางสิริมา
ครับ
พระพุทธเจ้าทรงรู้เข้าก็เลยบอกกับ พระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่าตายอย่าเพิ่งเผานะเอาวางไว้นู่นเลยศาลากลางเมืองเลยสนามหน้าหน้าเมือง แล้วก็เรียกคนมาดูประกาศขายนางสิริมาสมัยก่อนใครจะนอนกับนางสิริมานี่ต้องหนึ่งพันกหาปณะแล้วต้องเข้าคิวกัน เจ้าเมืองสี่ทิศมาเข้าคิวกันที่จะนอนกับนางแต่ตอนนี้ประกาศขายตอนตายเนี่ยเอาพันกหาปณะเอาไหม
ไม่เอา
เออพระใหม่ก็ไปดูเขาด้วย เจ็ดวันผ่านมานางสิริมาขึ้นอืด
อืม
ให้ใครก็ไม่เอาให้ฟรีแถมอีกพันกหาปณะก็ไม่เอา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันรักในอะไรก็รักในในรูปไง
รูป
หลงในรูปเพราะฉะนั้นกระบวนการความรักไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่มันมีมาแต่เก่าก่อนแล้วเชื่อว่านี่คือวิธีการที่จะเปลื้องทุกข์ เอามีความรักมันก็เหมือนกับติดบ่วงพอเป็นทุกข์แล้วทีนี้มันจะทำไง ก็คิดว่าถ้ารักให้ได้สำเร็จในความรักนั้นมันก็จะไม่เป็นทุกข์มันจะเป็นสุขแต่ทำไปทำมาเอาไม่ต้องเอาอะไรมากใครเคยมีผัวมาแล้วบ้างยกมือ <laughs> เอาอีตอนมีผัว มึงรักหรือเปล่า
รักครับ
เอ้าพิธีกรมีผัวเหรอ
อ๋อเปล่าครับหลวงปู่ฮะ <laughs> ผมตอบแทนตอบแทน
เอ้าเวรแล้วกู
ตอบแทนทุกคนเฉยๆครับหลวงปู่
<laughs> ขออภัยขออภัยตายแล้วพิธีกรมีผัวไปแล้ว
อ๋อไม่ยังครับยังไม่ใช่ครับหลวงปู่
อะไร <laughs> สุดท้ายก็หลงหลงกูแล้ว
ตอบตอบแทนเฉยๆครับตอบแทนเฉยๆครับหลวงปู่
เออเพราะฉะนั้นปัญหาของสังคมแห่งความคนมีความรักนี่นะไม่รอด มันทุกข์ทั้งนั้นลูกไม่มีใครไม่ทุกข์แล้วถ้ามันทุกข์แล้วจะทำยังไง พระเจ้าก็เลยบอกให้ใช้ธรรมะแก้ไงไอ้ความซึมเศร้าไอ้ความ ทุกข์ที่เกิดจากความรักเนี่ย สังคมวัยรุ่นปัจจุบันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่มันเรื่องจำเจซ้ำซากเรื่องที่เกิดมาแล้วแล้วมันก็มีอยู่ทุกคนทุกผู้ทุกนาม เนี่ยมีอยู่ทุกที่แล้วจะหาวิธีผ่านมันมาได้ยังไงก็ต้องย้อนกลับไปสมัยเราเป็นวัยรุ่นเราผ่านพ้นไอ้ความอารมณ์แบบนั้นมาได้อย่างไร
ครับผม
มันเพียงแค่ความฝันหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สมัยก่อนกูก็จำได้ก็มีแต่กูไม่ได้ไปรักใครนะมีแต่คนมารักกู
หลวงปู่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอ้แม่มันยาวเว้ย
<laughs>
เออ มันโอ้พูดแล้วมันมัน มันเขิน <laughs> เขินประมาณว่ามันมันมันนัดกูไป ไป ไปรออยู่ลานพระบรมรูปมัน กูไปพระบรมรูปรัชกาลที่หกมันไปรอกูรัชกาลที่ห้า
สุดท้ายได้เจอไหมครับหลวงปู่
ก็ยืนรอตั้งแต่ทุ่มยันตีหนึ่งยังไม่มาเลยเช้ามาเลยด่า กูไม่ได้รักเขาหรอกแต่เขาเขาซื้อตั๋วแล้วงานเขาจะไปเที่ยวงานแล้วดูหนาวเขาก็
อ๋อ
เอาตั๋วมาโชว์แล้วเขาก็บอกว่าไปอ่ะไปก็ไปที่สาวเลี้ยงไป วัยรุ่น บ้านเราอยู่คลองเตยแล้วก็ไปรอพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าเอ๊ะรัชกาลที่หก มันอยู่นี่ไอ้อะไรไอ้ราชเทวี มันก็ใกล้รัชกาลที่ห้า มันบอกลานพระบรมรูปมันไม่ได้บอกรัชกาล พอเจอหน้ากันต่างคนต่างด่ากันหายจ้อยไปเลยทีนี้ไป เออ เออ เพราะฉะนั้นความรักไม่ใช่เรื่องแปลกถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็อย่าไปยึดติดมันมากนะเพราะว่าเดี๋ยวพอวัยมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน
ครับ
มันไม่ได้คงที่ จะบอกว่ามันเป็นคู่แท้อยู่กันยาวนานอยู่กันยังตั้งแต่เกิดไอ้ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นจนกระทั่งแก่หายากนะมึง
ครับ แต่มีจริงใช่ไหมครับหลวงปู่คู่แท้
โอ้
เผื่อหลายคนอาจจะอยากหาคู่แท้ครับจะได้ไม่ต้องไปเจอคู่เทียม
อื
วิธีการมองคู่แท้มองยังไงดีครับหลวงปู่
ม มันจะมองยังไงหรือว่าคู่แท้เนี่ยแหมกูก็ไม่เคยมีคู่นะ
ต้องไปแบบใฝ่บุญด้วยกันไหมครับหรือว่าต้องเห็นด้านชั่วๆของกันก่อนถึงจะแบบ เอ่ออันเนี้ยคู่แท้อยู่ด้วยกันได้นานทั้งดีทั้งชั่ว
เออมึงกับกูชั่วเท่ากันใช้ได้แหละเออประมาณนั้น ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าไอ้ที่เรารักกันเจอกันชอบกัน เอาใจใส่ดูแลกันและกันเพราะเรามองเห็นดีของกันและกันไง
อืม
เราก็เลยรู้สึกอยากทนุถนอมความดีของกันและกันแต่ถ้าลองตดใส่หน้ามันบ้าง
ครับ
เออเอาแปรงไม่แปรงฟันซะสามวันอย่างเงี้ยจูบมันดูที่มันจะยอมรับกูไหมอะไรพวกนี้กูว่าไม่มีใครรักมึงหรอก ตัวใครตัวมันต่างคนต่างเปิดแต่ถ้ามันรักเราไอ้เนี่ยใช่เว้ย เออซกมกพอๆกูไปอยู่กันได้ อะไรประมาณนั้น ก็ลองดูแต่ว่าความรักไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่แล้วมันก็เกิดขึ้นกับทุกเพศทุกวัยในขณะเดียวกัน
ครับ
มันไม่คงที่ ไอ้ความรักที่เป็นอมตะแบบนิยายปรัมปรากามนิตวาสิทถี ข้ามภพข้ามชาติพวกนี้มึงเคยอ่านเคยเรียนหรือเปล่าว่ากามนิตวาสิทถีอ่ะ ฮะ
เคยได้ยินแว่วๆครับ
เออนั่นแหละเป็นเขาเรียกความรักอมตะเลย กามนิตวาสิทถีนี่ข้ามภพข้ามชาติเลยรักข้ามภพข้ามชาติเป็นอมตะแต่สุดท้ายมันก็ ต่างคนต่างจากกันตายจากกันไป
อืม ครับผม
แล้วมันก็รู้สึกจะมีอยู่คู่เดียวแต่สมัยนี้โอ้ยมันเปลี่ยนอย่างกับเสื้อผ้า ไม่ต้องเปลี่ยนอย่างกับรองเท้าถุงเท้ามันเปลี่ยนกันมั่วไปหมด เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยถือสาละ เหมือนกับครั้งหนึ่งก็เคยอบรม อบรมเยาวชนต้านยาเสพติด
ครับหลวงปู่
แล้วมันมีวัยรุ่นผู้หญิงมาสองสามคนแล้วก็ผู้ชายมีประมาณสักร้อยกว่าคน เราอบรมไปได้สิบห้าวัน เด็กผู้หญิงคนนี้มันชื่ออีหลาบ ก็มีเพื่อนมาเยี่ยม พวกตำรวจเขาเฝ้าอยู่หน้าประตูเขาก็เลยมาบอกว่ามีญาติของ เด็ก วัยรุ่นชื่อหลาบมาเยี่ยมเราก็เลยบอก
ครับ
เออสิบห้าวันแล้วมันคงไม่มีอะไรแล้วมั้งก็เลยให้มันเยี่ยมญาติ โอ้มันมากันเป็นฝูงเลย แล้วก็เลยถามอีหลาบ ใครมาหามึงอ่ะ อ๋อผัวหนูค่ะ เอาเหรอ เอาแล้วคนไหนแล้ววะ มันไม่ได้ใช้นิ้วชี้มันชี้แบบนี้เลย
ห้านิ้ว
ไอ้แล้วนิ้วไหนทุกนิ้วอะค่ะผัวหนูหมด โอ้โห ห้านิ้วแต่มันมาหกคนเหลืออีกนิ้วหนึ่งมึงไม่ชี้อ๋ออีกนิ้วหนึ่ง เออมันก็แปลกแล้วมันไม่ถือสากันเลยถามว่าจริงถามจริงมึงเป็นผัวมึงจริงเหรอจริงค่ะ เอ้าแล้วเขาไม่ว่ากันเหรอ ไม่ว่าค่ะ เออเว้ย อันนี้เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนี่ก็เล่าให้ฟังเป็นนะเป็นมึงอย่าไปเอาอย่างแล้วกันจะ
ครับหลวงปู่
คือโอ้ยแต่รุ่นพวกมึงไปชี้อย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วอย่างนี้ <laughs> อย่าง เออสรุปรวมๆแล้ว คนสมัยนี้เขาไม่ถือกันหรอกเท่าที่ดูนะ
ครับหลวงปู่
ไอ้ผัวเดียวเมียเดียวอยู่ร่วมกันยันแก่ตายถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรโอ้ยตัดเอาไปจำนำหมดแล้วยอดเพชรยอดทองอ่ะ ไม่มีเหลือหรอก มันสรุปแล้ว ยากดูลำบากกับไอ้ไอ้ความผัวเดียวเมียเดียวจิตใจซื่อตรงซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคู่รักแท้ไม่ใช่คู่รักเทียม หายากกับคนยุคปัจจุบันเพราะสิ่งเร้าเครื่องล่อมันมีอยู่รอบกาย
ครับ
เออ มีกิ๊กมีก๊อกมีอะไรต่ออะไรขนาดลงข่าวหนังสือพิมพ์ มีผัวเป็นตัวเป็นตนก็ยังมีกิ๊กแล้วก็เอากิ๊กมาฆ่าผัวตาย
อืมครับ
ทำเหมือนกับอะไรอ่ะไอ้ไอ้จันทโคลบเลย
อืม
เออ ไอ้นิทานจันทโคลบอ่ะ มันก็เลยทำให้เห็นว่าเออสังคมนิทานคนโบราณเขาเขียนไว้นี่เขาสอนดีนะเขาบอกให้คนในสังคมได้รับรู้ว่า อย่าไปยึดติดอะไรกับสิ่งที่มันเป็นมายาการกับอารมณ์ของคนมันได้มาก็ลืมไปมันไม่มีอะไรคงที่เนี่ยเดี๋ยวพอมันหาใหม่ได้ใหม่ดีมีกว่าดีกว่าเก่ามันก็ไปผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมด จบ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิตนั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม